สวัสดีครับ นี่เป็น door lock นะครับรุ่น K ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นแบบ outdoor นะครับ วัสดุเป็นโลหะหมดเลยนะครับกันน้ำนะครับ เข้าบ้านด้วยรหัสการ์ดกุญแจลายนิ้วมือแล้วก็ Application นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเข้าแบบลายนิ้วมือครับ สแกนนิ้วแล้วก็ ปลดล็อกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าประตูมันล็อกอยู่อะครับ แล้วเราไม่ปลดล็อกอะพอเราหมุนไปอะเดือยมันจะไม่ขยับเลยนะครับ ถัดมาเป็นรหัสนะครับ แตะไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็จะขึ้นไฟนะครับ ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ นะครับ ถัดมาเป็นการ์ดนะครับ อ๋อใบนี้ นะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ กุญแจจะมีช่องตรงนี้ครับ ให้เราบีบลงไปไปแบบนี้นะครับ แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นมา ก็จะมีรูกุญแจให้นะครับ บิดไปทางขวานะครับ จะเป็นการเปิด หรือถ้าจะล็อกสองชั้นนะครับ บิดกุญแจไปทางด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมีเดือยอีกอันหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็น Application นะครับ แอปนี้เป็นเจ้าของบ้านสามารถปลดล็อกเองนะครับ หรือว่า ตั้งเป็น one time password ให้เพื่อนเข้าบ้านได้ครับ อันนี้ผมปลดล็อกเองนะครับ อ่าครับ มันก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับ หรือ เราจะสร้างรหัสให้เพื่อนนะครับ ก็เข้ามา นี่ครับ มันก็จะมี one time ให้นะครับ เราก็เซตให้เพื่อนได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะสร้างการ์ดเพิ่มก็เซตจากมือถือนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ใส่ชื่อไปก่อนนะครับ มันก็จะมีสัญญาณมาที่หน้าจอนะครับ ให้เราใช้การแตะ นะครับ พวก password กับลายนิ้วมือก็เหมือนกันนะครับ เราสร้างจากมือถือได้นะครับ แล้วก็คนที่อยู่ที่เครื่องก็ใช้นิ้วหรือว่าการ์ดแตะนะครับผม ใช้งานง่ายมากนะครับ โอเค